สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขโดดและค่าของเลขโดดนะคะ เวลาเราดูจำนวนใช่ไหมคะ เราก็อาจจะอ่านจำนวนจาก จากรูป ทำไมปากกามัน อิงอิงวันนี้ ทำไมปากกาฉันวันนี้มันมีกรอบวะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขโดดนะคะ แล้วก็ค่าของตัวเลข สงสัยเราเผลอไปกด สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขโดดและค่าของเลขโดดนะคะ นักเรียนอาจจะอ่านจำนวนได้จากหลายอย่าง อาจจะอ่านจากแท่งกราฟก็ได้นะคะ ชีต เสียเวลาชิบเป่งเลยอ่ะ ท้อแท้ก็ตรงนี้ คือแทนที่นึกว่าจะสโลว์แบบ ไปแบบไวไว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขโดดและค่าของเลขโดดนะคะ สมมติให้จำนวนนักเรียนมาหนึ่งจำนวน สองร้อยสามสิบห้า ก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าเลขแต่ละหลักมีค่าเท่าไหร่ ห้าค่ะ ห้าอยู่ในหลัก อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับห้า สามค่ะ สามอยู่ในหลัก สิบ มีค่าเท่ากับ สามสิบ สองค่ะ สองอยู่ในหลัก ร้อย มีค่าเท่ากับ สองร้อย เลขสอง เลขสาม เลขห้า เหล่านี้แหละเรียกว่าเลขโดดค่ะ ส่วนตัวค่าที่ครูบอก ห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับห้า สามอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบ อันนี้เรียกว่าค่าของเลขโดด ฝั่งนี้เรียกว่าค่าของเลขโดด หรืออาจจะเรียกว่าค่าประจำหลักก็ได้นะคะ ประจำหลัก ได้เหมือนกัน ทวนนะคะ พวกนี้เรียกว่า เลขโดด ส่วนพวกนี้เรียกว่าค่าของเลขโดด ค่าประจำหลัก ทีนี้มาดูกันนะคะ ยกตัวอย่างตัวเลขอื่นก่อนอ่ะ สามร้อย ยี่สิบสี่ ทวนกันอีกทีนะคะ สี่ตัวนี้ สี่ตัวนี้คือเลขโดดใช่ไหมคะ ฝั่งนี้คือเลขโดด สี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสี่ สองอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับยี่สิบ สามอยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับสามร้อย ทวนอีกทีเหล่านี้เรียกเลขโดด เหล่านี้เรียกค่าของเลขโดด ทีนี้เรามองทำแบบทดสอบกันดูนะคะ เป็นตัวเลขเดียวกันนะคะ คุณครูถามว่า ค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้นี้ต่างกันเท่าไหร่ อ่า ช้อย ช้อย มีช้อยดีกว่า กอไก่ ต่างกันอยู่สี่อ่ะขอไข่ ต่างกันอยู่ สามร้อยเก้าสิบสอง อ่ะคิดคำตอบในใจนะคะ เฉลยค่ะ คำตอบคือ สามร้อยเก้าสิบสองค่ะ เพราะอะไร เขาถามอะไรเอ่ย เขาถามค่าของเลขโดด ค่าของเลขโดด แปดอยู่ในหลัก แปดอยู่ในหลักหน่วยค่ะ มีค่าเท่ากับ แปด และสี่อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย อยากรู้ว่าต่างกันเท่าไหร่ หนูๆจำไว้เลยนะคะ ถ้าทำข้อสอบแล้วเจอคำว่าต่างกันเท่าไหร่ ให้เอามาลบกันค่ะ เอาตัวเลขมาตั้ง สี่ร้อยลบแปดค่ะ ศูนย์ลบแปดได้ไหม เอาไม่ได้ ขอยืมค่ะ ยืมตัวนี้ได้ไหม อันนี้ก็ไม่มีให้ยืม ต้องมายืมที่นี่ค่ะ สี่ถูกยืมไป หนึ่งเหลือสาม พอยืมมาตัวนี้ก็จะเต็มใช่ไหมคะ เต็มสิบ ยืมต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ สิบถูกยืมไปหนึ่ง ดังนั้นสิบเหลือเก้าค่ะ อันนี้ตัวสุดท้าย สิบลบแปดเหลือ สอง เก้าไม่มีตัวลบใช่ไหมคะ ก็ชักลงมา สามไม่มีตัวลบก็ชักลงมา คำตอบคือ สามร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ อย่าลืมนะคะ ค่าของเลขโดด ไม่ใช่เอาสี่มาลบกับแปดเลยนะ ต้องดูค่าของตัวมันด้วย สี่อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย แปดอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับแปด สี่ร้อยลบแปด ดังนั้นคำตอบคือ สามร้อยเก้าสิบสอง นะคะอันนี้คือกรณีถ้ามันอยู่ในข้อเดียวกัน ตัวเลขเดียวกัน ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ แต่สมมุตินะคะ ต่างตัวเลขกันล่ะโจทย์นะคะ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ มีค่าต่างกันเท่าไหร่ เหมือนกันค่ะ จะตัวเลขเดียวกันจะต่างตัวเลขกันก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ คือค่าของเลขโดด เดี๋ยวเขียนช้อยเขียนช้อยให้ กอไก่ ต่างกันอยู่ห้า ขอไข่ต่างกันอยู่ห้าสิบ ค่า ของเลขโดด เจ็ดอยู่ในหลักอะไรคะ เจ็ดอยู่ในหลัก สิบมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ สองอยู่ในหลักอะไรคะสองอยู่ในหลักสิบเหมือนกันค่ะมีค่าเท่ากับยี่สิบ เจ็ดสิบลบยี่สิบคำตอบก็คือห้าสิบค่ะ อ่าวันนี้เราพอแค่นี้นะคะยังไงนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดูแล้วก็หากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามกันมาได้นะ วันนี้สวัสดีค่ะ